ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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 
เมื่อกี้มา หนึ่งร้อยห้าสิบอัดน้ำยาเข้าไปแล้วครับ ลองเติมยาดูของพี่เขาบอกว่าเย็นไม่ค่อยดี นะครับลองอัดยาเข้าไปก่อนว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหม น้ำยาน้อยครับคันนี้น้ำยาน้อยฮะ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวลองอัดน้ำยาเข้าดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง control valve มีปัญหาไหม แต่มาน้ำยาแอร์น้อยครับ ลองดูครับลองดู ตอนมาไม่มีความเย็นเลยครับ ดูนะดูนะ control valve ก็ไม่ค่อยดีนะ control valve สูงน้ำยาหาย การระบายก็ไม่ดี high pressure ก็สูง ปล่อยสักพักก่อนมีลมนะครับมีลม รู้สึกว่า high pressure จะสูงไหมนะ เริ่มลดลงมาแล้วเริ่มมาแล้ว นี่ก็เริ่มลดลงมาแล้ว อืม เช็คระบบแอร์ครับ แอร์ไม่เย็น แต่ตอนนี้เติมยาไปก็เย็นขึ้นมาบ้างแล้วครับแต่ว่า control วาล์วก็ยัง เอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอใช้ได้ไหมตอนนี้ก็พอใช้ได้แต่ว่าไม่ค่อยดีครับ แอร์เย็นไม่ค่อยดีครับน้ำยาแอร์หาย คือไม่เย็นเลยตอนมาไม่เย็นเลยครับก็เลยอัดน้ำยาเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไง อุณหภูมิภายในตอนนี้ได้ สิบเอ็ดองศากับสิบสามองศาครับ ได้สิบเอ็ดองศากับสิบสามองศา ตอนนี้ อุณหภูมิที่วัดได้สิบเอ็ดองศากับสิบสามองศา control วาล์วสูงหน่อยถือว่าใช้ได้ไหมที่สี่สิบนี่ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้ครับมันต้องอยู่ประมาณสามสิบ อ่าสามสิบห้าที่ดีครับสามสิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้าสามสิบ สามสิบห้าถึงจะดีสี่สิบนั่นก็สูงกว่าหน่อย High pressure ก็ลดลงมาแล้วครับ High pressure ถ้าอยู่ในเกณฑ์นี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ก็จะสูงกว่าหน่อยถือว่าสูงนิดนึง ตัวนี้ก็สูงนิดนึง low ก็สูง high ก็สูงนะครับ low สูง high สูง อันนี้เย็นไม่ค่อยดีครับตอนนี้เติมยาแล้วตอนมานี่ไม่เย็นเลยครับ ตอนนี้อัดน้ำยาเข้าแล้วเย็นดีตอนนั้นมาน้ำยาอยู่ประมาณ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบหน่อย เราได้อนุญาตเข้าไปแล้วครับเอ้าก็เย็นขึ้นมาบ้างแล้ว เย็นขึ้นมาแล้ว ตอนมาท่อเย็นไม่มีความเย็นเลยนะครับตอนนี้มีความเย็นแล้ว มีน้ำเกาะแล้ว อุณหภูมิความในอุณหภูมิภายในได้ ตอนนี้ได้สิบองศานะครับสิบกับสิบสอง สิบสิบสิบสององศา Benz E สองสามศูนย์ W สองหนึ่งศูนย์ครับ คันนี้เข้ามาตรวจเช็คอ่าเบื้องต้นกันครับ อ่าแอร์ไม่เย็นนะครับเมื่อเติมยาให้ไปแล้วก็ถือว่าเย็นแล้วครับแอร์เย็นขึ้นมาแล้วครับ ลงได้สิบสอง ได้สิบสององศา เบื้องต้นได้สิบสิบองศาครับยังเขาเปิดประตูลงมาขึ้นสิบสององศา ฝาลำโพงรุ่นนี้ชอบแตกครับ นี่ก็กรอบไปแล้วครับกรอบไปแล้ว กรอบกรอบแตกไปแล้ว เออ รุ่นนี้ชอบกรอบครับกรอบกรอบ กรอบแตกครับ โอเควันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ W สองหนึ่งศูนย์